เข้ารับการประเมินในครั้งนี้ โอกาสต่อไปเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่บ้าน
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่านนะคะ ด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านบัวภาส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษานี้ก็จะมีหน้าที่ช่วยแนะนำส่งเสริมกำกับติดตามสนับสนุนทุกสิ่งอย่างนะคะ ซึ่งท่านผู้ใหญ่บัวภา บำรุงภักดีนอกจากจะทำหน้าที่เป็นผู้นำชุมชนแล้วนะคะ ท่านยัง ช่วยในการจัดหางบประมาณช่วยในการจัดหา สมมติว่าจะมีแขกจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันมาทำบุญกับเด็กนะคะท่านก็จะประสานไปยังโรงเรียนและที่สำคัญที่สุดนะคะท่านเนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านเชียงกรมไม่มีนักการภารโรงนะคะ
หน้าที่ ในช่วงปีที่แล้วที่ผ่านมาครับ มีกิจกรรมอะไรที่ เราต้องช่วยชาวบ้านคือผมเป็นผู้ช่วยนายอำเภอชาวบ้านเดือดร้อนอะไรผมก็ต้องรีบประสานงานทันทีครับด้าน การปกครองด้านอะไรก็ ประสานทาง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คดีไกล่เกลี่ยครับคดีไกล่เกลี่ยในหมู่บ้านทะเลาะวิวาทนะครับก็ต้องเรียกผู้ปกครองมาเรื่องที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ ทำถังขยะเปียกในชุมชน อันนี้จะเป็นกิจกรรมของเราที่ทุกวันที่10คือเอาขยะ แลกค่าขยะ เพราะว่าตามปกติทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาม่วงจะเก็บ ค่าขยะเดือนละ10 บาทคือปีนึงก็120แต่ทีนี้เรารณรงค์นะครับคือให้ชาวบ้านเอาขยะไปขายแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ ให้เปลี่ยนเป็นจ่ายค่าเอาขยะไปจ่ายค่าขยะ นะครับทุกวันที่10ของเดือน ใช่ครับถ้าสมมติว่าใคร ปีนี้เงิน120ก็จะรับเงินทอนไป ครับ เราจะถาม เกี่ยวกับชาวบ้านเรามีความเดือดร้อนอะไรนะครับแล้วก็หลังจากที่ประชุมคณะกรรมการบม.9แล้วผมจะ เปิด หอกระแตข่าวเชิญชาวบ้าน ต่างๆก็จะนำไปขาย